โอ้โหบรรยากาศดีมากครับทุกคน วิวก็สวยครับบรรยากาศนี่นะครับดูกี่โค้งครับที่ขึ้นมาภูทับเบิกเนาะ ดูบรรยากาศครับ เส้นทางตรงนี้เป็นหน้าผานะครับ สวยมาก สวยมากเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ภูทับเบิกนะครับวันนี้ นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่พักของเรานะครับทุกคน นี่ครับ โอ้หนาวมากครับลมแรงมากครับบรรยากาศตอนนี้ เป็นดาดฟ้านะครับบรรยากาศที่พักของเรา นี่ครับข้างหลังก็จะเป็นรีสอร์ทของเราบรรยากาศดีสุดครับ สำหรับที่พักเราก็ คืนนี้ก็ เป็นที่พักนอนสี่คนนะครับนอนสี่คน นอนสี่คนสบายครับก็คือที่พักเราอ่าอยู่ที่ราคา สองพัน บาทนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันว่าเป็นยังไง นี่ครับก็จะคล้ายๆกันกับหลังนั้น โอ้โห หนาวมากครับทุกคน บรรยากาศรอบข้างบ้านก็จะมีดอกไม้นะครับดอกไม้ ดอกไม้บรรยากาศสวยๆแต่ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียง อีกชั้นหนึ่งนะครับนี่ครับ ระเบียง สวยๆไว้นั่งเล่นนะครับ บรรยากาศก็จะเห็นบรรยากาศแบบฟินๆเลยครับตื่นยามเช้ามาก็หวังว่าจะมีหมอกหนา จัดให้เราได้ดูกันนะ สำหรับคืนนี้นะครับนี่ครับ บรรยากาศตอนนี้ เดี๋ยวให้ดูห้องพักกัน ห้องพัก นี่ครับห้องพักก็จะเป็นห้องรวมนะครับสี่คน นี่ครับบรรยากาศ ดีมากครับวันนี้หนาวหนาวบอกเลยว่าหนาวหนาวมากมาย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาของกินตาม ข้างๆรีสอร์ทกันนะครับห้องพักพอดีเจ้าของรีสอร์ทบอกว่า สามารถเก็บกินได้เลยวันนี้ผมจะกินหมูกระทะกันแต่ว่า อยากได้ผักเจ้าของรีสอร์ทก็เลยบอกว่า พอผักที่ปลูกไว้กินได้ทั้งหมดเลยนะครับทุกคน วันนี้ผมก็เลยเดี๋ยวมาหาผักกัน ก็จะมีกะหล่ำเนาะสำหรับของขึ้นชื่อของภูทับเบิกก็คือเป็นกะหล่ำปี สามารถเก็บกินได้นะครับนี่ครับ เจอแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมขอเอาอันนี้เลยแล้วกัน นี่นี่ครับทุกคนกะหล่ำปี ของที่พักแห่งนี้นะครับ คือลุงแกใจดีมากเลย กะหล่ำปีแกบอกว่าปลอดสารพิษนะครับสำหรับที่นี่ แกบอกว่าสามารถเก็บกินได้เลยไม่ห่วงนะครับ นี่ครับกะหล่ำปีเดี๋ยวคืนนี้เราเอาไปกินฟินๆกันเลย ดูบรรยากาศครับทุกคน ครับรีสอร์ทโอ้โหลมหนาวมาก หนาวหนาวจนบอกไม่ถูกตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะครับตรงนี้แบบปะทะลมเต็มที่อะครับ ก็คือเราเลือกที่พักที่แบบ ไม่ไม่มีอ่า อะไรบดบังเนาะ ดูครับดอกไม้ทุ่งดอกไม้สวยงาม หนาวครับหนาวครับทุกคน หนาวมากเลยครับโอ้โห ครับบรรยากาศค่ำคืนนี้นะครับเรากินหมูกระทะกันที่ภูทับเบิกดูบรรยากาศกันก่อนครับทุกคน โอ้
แล้วเอาของลูกมาเดี๋ยว
บรรยากาศคืนนี้ครับ บรรยากาศดีมากครับหนาวมากครับทุกคน
เดี๋ยวต้องลูกมา
โอ้ควันออกปากเลยครับตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบเก้าองศา อากาศหนาวๆก็หลังจากที่เรากินหมูกระทะเสร็จเราก็จะมาย่างนี่ครับ มันมันของขึ้นชื่อภูทับเบิกเนาะ มีพวกมันกับเอ่อ บัวหิมะ โอ้อย่างฟินครับ ไม่ไหวหนาวมากครับวันนี้ อากาศหนาวหนาวมากๆ สวัสดียามเช้าครับทุกคน ตอนนี้ตื่นมาแล้วครับยามเช้านะครับตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่ง หนาวมากครับตอนนี้อยู่ที่อุณหภูมิอยู่ที่สิบสามองศานะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับทุกคนดูครับพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าครับ สวยมากเลยครับ ข้างล่างก็หมอกหนาจัดแต่ไม่ไม่ใช่ทะเลหมอกก็ยังเป็นหมอกที่ อึมครึมอยู่ครับ กาแฟในยามเช้าตอนนี้ยังไม่ได้เอากาแฟมาดริฟนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับทุกคน สิบสามองศาครับวันนี้
ดิบปะล่ะ เอาขึ้นมาดิบ
หนาวมากครับ บนยอดภูก็ยังคงเหมือนเดิมครับแต่ละทิศทาง
เปียก
นี่ครับมันยามเช้าครับทุกคนฟินๆครับมันเหลืองอลามครับกับบรรยากาศยามเช้าของเรา นี่ครับบรรยากาศยามเช้าๆก็มีข้าวต้มจากรีสอร์ทนะครับมามอบให้เราโอ้โหน่ากินมากครับทุกคนบรรยากาศหนาวๆมีเครื่องปรุงข้าวต้ม กินรับลมกันอย่างนี้เลยทีเดียว อ๋อลมแรงครับบรรยากาศยามเช้าหนาวๆกับข้าวต้มฟินๆ ชีวิตวิถี สู้ไว้
เขาบอกว่าแก้วมีกำลังมาจากประเทศจีน อยากกาแฟนะ
บรรยากาศชิล
เออเนาะอีกทีนึง มันก็เลยแบบ มันก็เลยว่าได้ ฝากกลับบ้านนะมันเลยพาไปกินข้าว โอ้ดีดี ของปิว
โอ้ยโหแต่ที่ดีเลยว่ะ
มันปรับได้เลย
ปรับได้อยู่ปรับเบอร์
โอ้
ปรับเป็นได
ได้อีกเลย ล้มหรือซื้อ ล้มล้ม
หาตัวไฟเอาผมมีตัวขอบอยู่นี่พอดีเข้าว่ะ
ไป ไป ไปเฮ็ดตก เนี่ย ปิดฝาได้เนี่ยต้องปิดฝาเพราะว่า เพราะว่ามันติดฟูดแฮง
เราไม่มีแก๊ส เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องเอ่อขอลา แฟนคลับไปเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน คลิปหน้า เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับ